สวัสดีครับผม ผมมาพอกันตอนเช้าๆครับ อ่าหลังจากที่กินข้าวกินน้ำกันแล้วนะครับ ช่วงนี้ก็ รอนะครับ รอเวลาที่จะประคบน้ำแข็งกันนะครับ รอเวลาที่จะประคบน้ำแข็งกันผู้ป่วยบางท่านก็ อยู่ข้างนอกนะครับ ผู้ป่วยบางท่านก็นั่งเล่นอยู่ข้างนอกนะครับ บางท่านก็เข้าห้องน้ำนะครับ เข้าห้องน้ำทำธุระส่วนตัวบางท่านก็ ดูดบุหรี่ ครับ ก็เป็นเรื่องธรรมดานะครับ กินข้าวเสร็จแล้วก็ หาดูดบุหรี่ทำโน่นทำนี่กันนะครับ ก่อนที่จะเข้ามาประคบน้ำแข็ง อีกสักพักหนึ่งนะครับ พี่ๆทีมงานก็คงจะเรียกนะครับ เรียกเข้ามาให้ประคบน้ำแข็งนะครับ เพราะว่า จะต้องทำเป็นกิจประจำประจำวันอยู่แล้วนะครับกิจวัตรประจำวันทำ ทุกวันครับทำทุกวัน อ่าประคบน้ำแข็งวันละสามครั้งนะครับ เช้ากลางวันเย็นนะครับผม ซึ่งก็จะมีบางท่าน ถ้าหนักๆนะครับถ้าเป็นเคสหนักๆก็จะได้สี่ครั้งนะครับ ก็จะได้สี่ครั้งนะครับผม อ่า ซึ่งวันนี้ก็ คุณพ่อก็จะได้กลับบ้านแล้วนะครับ คุณพ่อที่นอนอยู่นะครับ ก็จะได้กลับบ้านวันนี้นะครับ อาการก็เริ่มดีขึ้นแล้วนะครับ ก็จะได้ไปพัก แล้วก็กลับมาต่อนะครับ กลับมาต่อกันอีกยกนะครับ กลับไปพักสักสองอาทิตย์นะครับ ก็จะได้กลับมาอีกนะครับ ไปพักสองอาทิตย์แล้วก็กลับมาสู้กันต่อครับ อ่า นี่นะครับเป็นนกลไกนะครับ ก็ ท่านก็ โดนมาหลายครั้งแล้วนะครับอ่า คุณหมอ รักษาหลายครั้งแล้วนะครับ มันก็จะเป็นเรื่อง ธรรมดาที่จะมีอาการระบมนะครับ อาการระบมเกิดขึ้นแน่นอนครับผม จะมีอาการระบม คุณหมอก็เลยสั่ง ให้พักก่อนนะครับ เพราะว่าอายุเยอะแล้วนะครับ จะไม่เหมือนหนุ่มๆนะครับ การรักษาก็จะแตกต่างกันไปนะครับ การรักษาก็จะแตกต่างกันไปนะครับถ้าหนุ่มๆนี่เขา ยืนได้นะครับ ยืนได้สู้ได้นะครับ เขาก็จะต่อเนื่องนะครับ พักก็พักวันสองวันแล้วก็สู้กันต่อนะครับ แต่คุณพ่อท่านก็อายุหกสิบเจ็ดสิบแล้วนะครับ ก็จะไม่เหมือนหนุ่มๆก็อย่างที่ผมเคยได้บอกไว้นะครับ ต่างคนก็จะต่างอาการ ต่างคนก็ต่างอาการนะครับผม การของแต่ละคนก็จะไม่เหมือนกัน บางคนก็เป็นเส้นลึกเส้นตื้นเส้น เส้นหลักเส้น รองนะครับ เส้นในไปอย่างนั้นนะครับ บางคนก็เป็นกระดูกนะครับ ที่มารักษาตัวที่นี่นะครับ แล้วแต่เคสแล้วแต่อาการนะครับ ไม่เหมือนกัน และที่สำคัญนะครับเดินทางมาจากนู่นไกลๆทั้งนั้นเลยนะครับ แหม มาอยู่ที่เดียวกันนะครับ <laughs> ตอนเช้านี่ตื่นขึ้นนี่โอ้ครับ สุดยอดครับ เสียงเจ้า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 แต่เช้าเลยนะครับก็ วันนี้ วันนี้คนเยอะนะครับคนเยอะ ผู้ป่วยเยอะนะครับเกือบเต็มนะครับนี่ ยังไม่ได้เข้ามาครับยังไม่ได้เข้ามาตามที่ผมบอกนะครับ ยังไม่ได้เข้ามานะครับผมยังไม่ได้เข้ามา ทำธุระอยู่ข้างนอกนะครับซึ่งบางท่านก็ออกไปข้างนอกเนี่ย ซื้อของนะครับซื้อของกิน ก็ข้างนอกนะครับมองไปก็จะจะเห็นแวบๆนะครับนะเป็นผู้ป่วยที่เข้ามานะครับ ผู้ป่วยที่เข้ามา เพิ่งไปรับเข้ามาเมื่อกี้นี้นะครับก่อนที่ผมจะทำคลิปนะครับถึงมาถึง มาสองท่านนะครับ สองท่าน นะครับเห็นเดินอยู่ข้างนอกนะครับอ่าเห็นเดินอยู่ข้างนอก เดินอยู่ข้างนอกนะครับผม อ่า เราเพิ่งไปรับเข้ามานะครับ ไปรับเข้ามา ก็นั่งรถมาเองนะครับ นั่งรถประจำทางมาเองนะครับผม มาเองเลยนะครับ อ่ารู้รู้จักสถานที่นะครับ รู้จักสถานที่ก็เดินทางเข้ามาเอง นะครับ คือ โทรเข้ามาในคุณหมอจะบอกเลยว่าให้มาลงที่ไหนที่ไหนนะครับ ก็จะมาอ่าก็จะมีคนออกไปรับนะครับ จะมาลงที่ไหนที่ไหนอ่าก็โทรเข้ามานะครับ อ่าให้มาลงที่ธนาคารกรุงไทยหรือว่า จุดโน้นจุดนี้ครับก็โทรเข้ามาบอกครับ ทางทีมงานก็จะออกไปรับนะครับ นี่นะครับ สถานที่ที่เป็น ที่รักษา ผู้ป่วยที่เป็นโรคกระดูกทับเส้นนะครับผม สถานที่รักษาผู้ป่วยที่เป็นโรคกระดูกทับเส้นนะครับ อยู่ที่อำเภอลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์ครับผม ข้างนอกก็มีนะครับ กำลังเข้ามานะครับ เพราะว่ายัง เช้าๆอยู่นะครับสักพักก็คงจะวุ่นวายนะ เหมือนเมื่อวานนี้ครับแต่เมื่อวานผมไม่ได้ทำคลิปนะครับ เมื่อวานนี้เข้ามาเยอะครับทั้งคนนอกคนในแต่ว่าผมไม่ได้ถ่ายคลิปนะครับ ตัดสินใจไม่ทำ ตัดสินใจไม่ทำเลยเมื่อวานนะครับ ก็จะลงแค่ คลิปสั้นธรรมดานะครับอ่า ลงแค่คลิปสั้นธรรมดา วันนี้ทำคลิปยาวนะครับ ไม่ได้ทำคลิปยาวเหมือนทุกวัน นี่ ครับสำหรับท่านที่สนใจนะครับที่จะเข้ามารักษานะครับ สามารถโทรเข้ามานะครับ โทรเข้ามาหรือว่าทักเข้ามาที่เพจตามที่ผมได้บอกนะครับ โทรเข้ามาหรือว่าทักเข้ามาได้เลยนะครับผม ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ สาม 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 หก เจ็ด หก หนึ่ง นะครับ เบอร์โทร ศูนย์ แปด ศูนย์ สาม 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 หก เจ็ด หก หนึ่ง อ่า จะได้คุยกับคุณหมอนะครับ จะได้คัดเคสก่อนที่จะได้เดินทางเข้ามานะครับ ให้โทรเข้ามาก่อนนะครับ ผมจะด่วน เดินทางเข้ามาเองนะครับ มันจะฟาวนะครับ มันจะเสี่ยงนะครับ ในเรื่องของโรคประจำตัวนะครับ แล้วก็การผ่าตัดในร่างกายนะครับผม เพราะฉะนั้นนะโทรเข้ามาได้ดีที่สุดนะครับ โทรเข้ามาดีที่สุดดีกว่าจะเสี่ยงเดินทางเข้ามาเอง แล้วก็ไม่ได้รักษานะครับ มันเสียเวลาครับผม อ่า มันเสียเวลา ผมจะบอกว่าให้โทรเข้ามานะครับ อ่า ให้โทรเข้ามาปรึกษาอาการกับคุณหมอนะครับ ถามกันให้ละเอียดครับผมเรื่องค่าใช้จ่าย ยังไงยังไงนะครับ อ่า ส่วนมากก็จะมาดูหน้างานนะครับ ค่ารักษานะครับ ก็จะมาดูหน้างานกัน อ่า คุณหมอจับออกมาแล้วแล้วก็ประเมินกันนะครับ ว่า จะอยู่กี่วันกี่วันกี่วันนะครับ ก็จะ ตีราคากันเลยนะครับ บางท่านก็ได้เหมา บางท่านก็จ่ายวันต่อวันนะครับ ก็แล้วแต่อาการนะครับผม ยังไงก็โทรเข้ามานะครับสำหรับ ท่านที่เป็นโรคกระดูกทับเส้นนะครับ ตามจุดต่างๆของร่างกายครับผม ตามที่เบอร์โทรที่ผมได้บอกไว้นะครับ ศูนย์ แปด ศูนย์ สาม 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 หก เจ็ด หก หนึ่ง สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม